สวัสดีครับนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีไปถึง ผู้ติดตามที่อยู่ในช่อง Channel u kruprem .com นะครับ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่านะครับเกี่ยวกับ ผลงานการประดิษฐ์ของนักศึกษา ในแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะครับที่ได้มีผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางด้าน เทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหารออกไปนะครับในปี 2567 นะครับซึ่งก็มี หลายตัวนะครับเราก็ส่งแข่งไปตามปกตินะครับประมาณ 8 ชิ้นงาน แต่เดี๋ยวไปเล่ารายละเอียดอีกทีนะครับในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับแต่วันนี้พอดีตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราก็คือซุปมะเขือนะครับหรือ แถวบ้านผมก็เรียก ซุปมะเขือนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำส่งเข้าไปในแข่งนะครับสิ่งประดิษฐ์ของอกท.ต่อไปนะครับก็ ยังไงก็เดี๋ยวพอดีมีวิดีโอที่นักเรียนอัดไว้นะครับก็จะ มาเล่าให้ฟังครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับซุปมะเขือฟรีซดราย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรนันทวีพุทธามาจากแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ประเภทที่ 4 คือซุปมะเขือฟรีซดรายนั่นเองค่ะ เนื่องจากแผนกวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาของเราเนี่ยได้ปลูกมะเขือเปราะนะคะ ไว้เป็นจำนวนมาก และมะเขือเปราะเนี่ยเป็นพืชผักที่สามารถพบเจอตามบ้านเรือนทั่วไปได้ค่ะ แล้วมะเขือเปราะนะคะยังมีประโยชน์คือลดความดันโลหิตบำรุงหัวใจนะคะ พวกเราเนี่ยจึงมีความคิดที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมะเขือเปราะ โดยนำมาแปรรูปเป็นซุปมะเขือนั่นเองค่ะ เนื่องจากซุปมะเขือเนี่ยเป็นอาหารยอดนิยมที่คนอีสานเนี่ยนิยมรับประทานกันเป็นอย่างมาก สามารถรับประทานกับข้าวเหนียวหรือผักเครื่องเคียงต่างๆ ตามใจชอบได้เลยค่ะ แต่เสียดายตรงที่ว่าซุปมะเขือเนี่ยนะคะไม่มีอายุในการเก็บรักษาสั้น ไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน ถ้าเก็บรักษาไว้เนี่ยก็จะมีการเสื่อมเสียของรสชาตินะคะ พวกเราจึงมีความคิดที่จะ แปรรูปซุปมะเขือเนี่ยเป็นซุปมะเขือฟรีซดราย โดยผ่านกระบวนการฟรีซดรายนะคะ โดยวิธีการทำของเรานะคะ จะมีวัตถุดิบคือมะเขือเปราะ พริก หอมแดง กระเทียม น้ำปลาร้า น้ำปลา มะนาว ผงชูรส แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ โดยวิธีการทำของเรานะคะ จะเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะนำมะเขือเปราะเนี่ยไปต้มจนเปื่อยประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นนำพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ มาคั่วนะคะ จนผิวเริ่มเกรียม จากนั้นหนูนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาตำรวมกันจนพอแหลกค่ะ จากนั้นหนูนำเข้าเครื่องฟรีซดราย พอเข้าเครื่องฟรีซดรายเนี่ยประมาณ 40 ชั่วโมงค่ะ หนูก็จะนำเอามาบรรจุใส่ถุงเพานะคะ โดยปิดซีลด้วยเครื่องซีลของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาค่ะ กระบวนการฟรีซดรายนะคะ เป็นกระบวนการดึงน้ำออกจากอาหาร ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ แต่ยังคงสภาพสีกลิ่นรสไว้ดังเดิม โดยวิธีการทานของเรานะคะฉีกซองแล้วก็เติมน้ำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 25-30 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นซุปมะเขือฟรีซดรายของเราเนี่ยจะกลับมาเป็นซุปมะเขือดังเดิม ซึ่งตอบโจทย์มากๆกับประชาชนที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่สามารถหารับประทานของซุปมะเขือของเราได้นะคะ ซึ่งซุปมะเขือเราเนี่ยขายอยู่ในราคา 49 บาท สามารถซื้อซุปมะเขือฟรีซดรายของเราได้เนี่ยทางร้านค้าสหกรณ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Shopee นะคะ แล้วก็เพจแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร หรือเว็บไซต์นะคะ 7เกษตร.com ค่ะ ขอฝากซุปมะเขือฟรีซดรายนะคะ ไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ